เฮ้ยวันนี้กินอะไรดีวะ
เออไปกินข้าวบ้านแพรปะเฮ้
ร้านเดิมอะเอ้ย
ย
เด็ดเลยเอ้าเฮ้ยนี่เป็นไรเนี่ยเฮ้ยเป็นไรพี่บอ
อ้าวเออเหม่อเหม่อเนี่ย
เออเออไม่หรอกคือพี่อ่ะพี่คิดว่าพี่อยากเปลี่ยนรถว่ะอุ้ย
อุ้ย
แต่คือพี่อ่ะ ไม่อยากรบกวนที่บ้านมาแบบเซ็นค้ำให้มันยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพี่ก็อยากซื้อกับแฟนพี่นะแต่ว่า มันต้องทำยังไงบ้างอ่ะอุ้ยมันทำได้ไหม
อุ้ยเดี๋ยวนี้มันไม่ยุ่งยากแล้วพี่ปอซื้อรถสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยเก่าวันนั้นที่เราประชุมกันยังไงนะเอ๊
อ่ะ
เออใช่เดี๋ยวนี้เขามีแบบว่า LGBTQ อ่ะพี่เฮ้ยเพศเดียวกันกู้ร่วมกันได้แล้วนะเฮ้ยยังไงวะอุ้ยเล่าให้พี่ปอฟังดิ
ค่ะ ซื้อรถ ซื้อรถนี่เลยเหมือนหญิงชายเดะเลยคือพี่ทะเบียนบ้านพี่ตอนเนี้ยใครใครอยู่
เออ
พี่กับแฟนอะทะเบียนบ้านอยู่คนละที่กันเลยอุ้ย
อ๋อแต่ชื่อที่อยู่นี่คือแฟนพี่ใช่ไหม
อืมคอนโดของแฟนพี่แต่พี่อยู่กับแฟน
อ่า ใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟไอ้ค่าไฟค่าโทรศัพท์ส่งมาที่ไหน
พี่ก็ส่งคอนโดสิ
เอ้ยงั้นบิลค่าโทรศัพท์อะใช้ได้เลยหกเดือนถึงยัง
พี่อยู่มาสองปีละ
หุยสบายเลยว่ะเอ๊ ไม่ต้องเครียดแล้วอย่างนั้นอะ
หรอแล้วเอกสารอะไรมันยุ่งยากไหมอ่ะ
ไม่เลยพี่
ไม่ยุ่งยาก เอกสารใช้เหมือนเดิมแค่เรามีว่าเราอะอยู่ด้วยกันจริงแต่ถ้าสมมติพี่ไม่มีเอกสารส่งบ้านแฟน พี่ให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองหญิงชายเหมือนกันเดะไม่ต้องกังวลกินข้าวได้
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยิ
เออด
เออเฮ้ยเดี๋ยวดิ
อ่ะพี่ปอ อะไรวะพี่
เอ๊ะพี่ติดอยู่เรื่องเดียวว่ะ
อะไรอ่ะ
พี่ขอยืมเงินดาวน์เองหน่อยดิเอาสักสามแสนก็พอ
เฮ้ยคันไหนอ่ะ
ไอ้คันนี้ก็ได้คันนี้ก็ได้
เฮ้ยคาเรล่าเลยเหรอเฮ้ยพอไหม
เออ เฮ้ยขอเพิ่มได้เหรอวะ
หูยหมายถึงเงินในกระเป๋าหนูอะพอให้พี่ไหม
เอา
ไม่ต้องเถียงกันจะเถียงอะไรนักหนาเนี่ยนี่เครดิตดีใช่ไหม
อ่ะ เออ
แฟนเงินเดือนดีด้วย
ดี อืม
กู้เต็มไปเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงไม่ต้องเครียดกินข้าวดีกว่าตอนเนี้ย
เฮ้ย ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยเหรอ
ไม่ต้องใช้ใช้เงินซื้อข้าวก่อนตอนเนี้ยหิว
เออโอเคสบายไป
เลี้ยงด้วยเลี้ยงน้องด้วยไป
ไปเลย